เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ คุณน้อยจะใช้กางเกง ขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ คุณน้อยใช้สีเหลืองนะคะสำหรับ ค่ะ มาดูกันดีกว่า นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ ครอบครัวของคุณครูน้อยนั่นเองนะคะ ในครอบครัวของเด็กๆ ระบายสีอะไรคะทีนี้นะคะ ครอบครัวนะคะ Family my family ครอบครัวของฉันนะคะนี่ Family มีคุณพ่อ มีคุณแม่ แล้วก็มีคุณลูกนะคะ เวลาที่เด็กๆถ่ายทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปแบบนี้นะคะ คู่กับใบงานแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มให้ครูน้อยเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ My Family นะคะ ครอบครัวของฉันนะคะ นี่ ทั้งหมดนี้นะคะ ระบายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณน้อยในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณน้อยก็ไม่มีอะไรจะฝากเด็กๆนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ เวลาอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆจะทำอะไรหรือว่าจะทานอะไรก็ให้ล้างมือทุกครั้งเลยนะคะ จะทำให้มือของเราสะอาดไม่มีเชื้อโรคนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ทุกคนเลยทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะ ฝากดูแลสุขภาพทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย